นะครับ แล้ว นะครับสังกะสีใหม่นะครับแล้วไม้นะครับไม้เสริม นะครับไม้ใหม่นะครับเสริม แล้วครับมีการใส่ นะครับไม้ใหม่เสริมสังกะสี นะครับ อันนี้มาเข้ามาอีกห้องนะครับ อันนี้เป็นไม้ใหม่สังกะสีแล้วไม้เสริมเข้าไปนะครับ ส่วนค่าแรงเนี่ยชาวบ้านก็เป็นคนออกสมทบนะครับ มีไม้ใหม่นี่ก็ไม้ใหม่ด้วยเสริมเข้าไป นะครับ อันนี้บ้านนางคำพันธ์ตำหมาดนะครับ ก็ หลังคานะครับซ่อมหลังคาว่าหลังคาเดิมเป็นสังกะสีเก่าแล้วก็รั่วนะครับ แล้วก็มีก่อบล็อกครึ่งหนึ่งนะครับก่อบล็อกครึ่งหนึ่งเพื่อเป็นการเป็นห้องนอนนะครับ บ้านนี้อยู่กัน5 คนนะครับอลูซิงค์นะครับ ทั้งข้างนอกนะครับแล้วก็ทั้งในบ้านนะขออนุญาตนะครับในบ้านนะครับ ก็ซ่อมนะครับ ก็ส่วนใหญ่เป็นสันไทยเป็นครอบข้างครอบบน นะครับ แล้วก็มีการก่อบล็อกส่วนหนึ่งนะครับ ซึ่งวัสดุอุปกรณ์ในช่วงนี้ราคาแพงมากนะครับ เพราะฉะนั้น มันก็เลยได้แต่ สันไทยแล้วก็อิฐบล็อกบางส่วนนะครับ ครับก็มีซ่อมแซมก็คือเปลี่ยนหลังคาเป็นหลักโดยใช้สัน ไทยนะครับ หรืออลูซิงค์ นะครับแล้วก็จะมีปั้นลมนะครับ ปั้นลมปั้นทรายนะครับปั้นลมอยู่ปอๆนะ ปั้นลมเนี่ย เห็นไหมปั้นลม นะครับปั้นลมปั้นทราย นะครับ แล้วก็ สันไทยครอบบนนะครับครอบบน นะครับ ซึ่งราคาสันไทยนี่มันขึ้นเป็น2 เท่ามันก็ได้แค่นี้นะครับ แต่ว่าชาวบ้านก็เพิ่มเติม นะครับ ก็มีเปลี่ยนสังกะสี ครับชาวบ้านเพิ่มเติม ในบ้านของนายสุกองทองนะครับ ได้ซ่อมนะครับเปลี่ยนหลังคาสันไทย สองด้านมีครอบบนครอบข้างนะครับ สี่ด้านนะครับ โครงไม้เป็นโครงเก่านะครับ แล้วก็จะมีนะครับ สังกะสีนะครับสังกะสีนะครับ สังกะสีเพิงหลังบ้านไว้จอดรถเก็บรถนะครับ ครับ บ้านหลังนี้อยู่กัน5 คนนะครับ5 คนนะครับ ที่มีได้รับการซ่อมแซมบ้านนะแล้วก็ซ่อมแซมบ้าน นะซ่อมแซมหลักก็เป็นหลังคานะครับเป็นสันไทยสีแดง นะครับมีครอบกลางครอบข้างนะครับ เพราะหลังคาบ้านเขารั่วนะครับเลยเปลี่ยน นะครับข้างในก็จะเป็นแต่หลังคานะเพราะโครงไม้เป็นโครงเดิมนะครับเป็นรูปทรงจั่ว แล้วมีครอบกลางแล้วก็ครอบข้าง นะครับ ก็แก้ปัญหาเรื่อง น้ำรั่วนะครับหลังคาเก่าแล้วก็ อันนี้เนี่ยได้งบ ใช้งบ ไม่ได้สมทบนะครับไม่ได้สมทบงบ แสงจันทร์ภูเทา นะครับสร้างได้โครงนะครับแต่ว่าก็ ยังไม่เสร็จ
ไกล
สร้างได้แต่โครงยังไม่เสร็จแต่ว่าแกเนี่ย ได้ไป พาหลานไปเยี่ยมลูกที่พิษโลกแล้วถูกกักตัวยังกลับมาไม่ได้ ต้นเดือนกันยาเนี่ยแกจะกลับมาแล้วก็จะกลับมาสร้างบ้านให้เสร็จในช่วงโควิดเนาะจะกลับมาต้นเดือนกันยาเพื่อจะสร้างบ้านให้เสร็จ
งบประมาณนะคะก็มีอาจจะเป็นไม้ค่ะเป็นโครงสร้างนะคะจะเลื่อนอันเดิมออกนะคะ
ไม้
อยู่น่ะไปดูมา
ก็จะเป็นไม้แล้วก็เป็นเมทัลชีทนะคะ
คุยทาราทุกคนกับ
ก็คือจะได้เท่านี้นะคะ ทางหลังด้วยพี่ดูข้างในด้วยนะ
แต่ก่อนมันรั่ว
จ้ะ หลังคาผุหมด
เป็นเช็คค่ะ
ครับ
มาถึงบ้านของนายนาพักชัยภูมินะคะ งบประมาณก็จะเป็นโครงสร้าง
ขอเลขบัตร
หลังคานะคะ ซึ่งอันเดิมมันจะผุพังค่ะ ก็เลยรื้อหลังคาทั้งหมดค่ะ ก็จะมีโครงสร้างเป็นไม้นะคะ ไม้แล้วก็เป็น แผ่นเมทัลชีตค่ะ
ก็
ค่ะ
เลขบัตร
ก็จะมีได้ทั้งหลังนะคะ ก็จะมี
เดี๋ยวบ้านมีเลขบัตร
ในตัวบ้านแล้วก็หลังบ้านนะคะ เปลี่ยนทั้งหมดเลยค่ะ ข้างใน
ข้างในด้วย
อันนี้เปลี่ยนราคาทั้งรุ่นเลยครับ
ก้อย นี่ค่ะ
หลังคาค่ะจะเป็น
ก้อย
มีไม้บางส่วนแต่ว่าส่วนมากจะเป็นสัน
ราคาเป็นหลักครับตัวราคา
หลังคาทั้งหมดเลยทั้งหมดเลย บ้านของนายสุเมธบือขุนทศนะคะ
เบอร์คือตัว
ก็จะงบประมาณก็จะเป็นโครงสร้างค่ะ โครงสร้างทั้งหมดแล้วก็จะมีต่อเติม
เลขบัตร 336
ก็จะสมทบเยอะค่ะ สมทบเยอะมาก สมทบก็จะเป็นพื้นเป็นห้อง
0101
มีหน้าต่าง แล้วก็เทพื้น แล้วก็เป็นอิฐบล็อก
ใช่ไหม
นี่คือสมทบนะคะ
906
โครงสร้างค่ะจะเป็นหลังคา
061
เป็นหลังคาเป็นไม้ค่ะ จะมีไม้
819
เป็นไม้เครื่องแล้วก็เป็น
ครับผม
เมทัลชีททั้งหลังนะคะ
บ้านเลขที่
ทั้งหลังแล้วก็จะ
14 หมู่ 1
เป็นห้อง มีการ ก่ออิฐแล้วก็ฉาบห้องครัวเพิ่มเติมนะคะ
อายุ
ก็จะเป็นหลังคานะคะ ก็จะ
14 คนนะครับ
เปลี่ยนทั้งหลังค่ะ เปลี่ยนหลังคา แล้วก็มีห้องครัวก่อฉาบนะคะ ก็จะมีนี่นะคะ มีก่อมีฉาบด้วยค่ะ ก็จะมีการสมทบ เป็นบ้านของคุณพี่ทักดนัยดังใหม่นะคะ ก็จะงบประมาณก็จะมีโครงสร้างเหล็กหลังคาแล้วก็อิฐบล็อก แล้วก็เสาแล้วก็เทพื้นค่ะแล้วจะเป็นตะแกรงเนาะเป็นตะแกรง ค่ะ ก็จะเป็นโครงสร้างเหล็กเป็นเมทัลชีทเป็นเสา แล้วก็อิฐบล็อก เทพื้น มีหินมีทรายค่ะ ก็จะต่อเติมเนื่องจากว่าอันเดิมผุพังแล้วก็ ฝนสาด ใช่ค่ะเวลาฝน ฤดูฝนน่าจะนอนไม่ได้ค่ะก็จะเวลานั้นก็จะมีที่นอนเป็นที่นอนค่ะแล้ว เป็นบ้านของนางแสงจันทร์หินนอกนะคะหมู่หนึ่งกระหาดน้อยนะคะ ก็งบประมาณของแม่สองแสงจันทร์แกก็จะได้เสา แล้วก็โครงเหล็กจะเป็นโครงเหล็กนะคะ
ครับมาถึง บ้านหลังนะครับ
จะเป็นเหล็กเป็นเสาเป็นไม้บางส่วน
ฮัลโหล หลังที่7ครับ
แล้วก็เป็นเสาสามต้น
บ้านนางแสงจันทร์
โครงเหล็ก เมทัลชีท
แสงจันทร์หินนอก
แล้วก็ อิฐหินปูนทรายค่ะจะเทพื้น แล้วก็ก่อบล็อก
กบห้องนอน
ใช่ค่ะก่อบล็อกห้องนอน แล้วก็เทพื้น ก็จะมีนะคะโครงสร้างหลังคา
0600
เมทัลชีทแล้วก็ไม้บางส่วนนะคะซึ่ง จะได้จากงบประมาณของเราก็จะมีสมทบบ้างนิดหน่อยค่ะ
061
ที่8นะคะก็จะเป็นบ้านของนายจำลอง เงินสูงเนินค่ะก็งบประมาณ ที่ได้รับมานะคะก็จะเป็นโครงสร้างนะคะเปลี่ยนจาก กระเบื้องที่มันรั่วนะคะช่วงฤดูฝนนะคะก็จะนอนไม่ได้ ก็จะมีเหล็กแล้วก็ไม้อันเดิมบางส่วนนะคะนอกนั้นก็จะเป็นเมทัลชีทอะค่ะ